วันนี้ครับผมมี Smart Watch สอง รุ่นนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับรุ่นแรกก็คือ Mibro GS Pro ทู แล้วก็ Mibro GS Explorer นะครับผม สอง รุ่นนี้เป็น Smart Watch ในราคาเดียวกัน ที่เรียกได้ว่าหาจุดแตกต่างกันได้น้อยมากๆครับวันนี้ผมจะมาเทียบให้ดูว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครและราคาแบบนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับฝากเลื่อนลงไปกดติดตามให้เราสักนิดนึงเมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go สองรุ่นนี้นะครับ Mibro เนี่ยเขาเปิดตัวมาพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือตัว GS Pro ทู นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือผมก็คือเรือนสีดำนะครับผมแล้วก็ตัว GS Explorer นะครับอยู่ฝั่งขวามือผมหรือว่าเรือนสีครีมนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันก่อน เริ่มจากตัว GS Pro ทู นะครับผมตัวเรือนนะครับผมจะเหมาะกับทุกสถานการณ์เลยก็ได้นะครับจะใส่เป็นแบบแฟชั่น ใส่แบบออกงาน ใส่แบบออกกำลังกายก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวสายเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ จะมีขนาดที่ใหญ่ก็จริงแต่น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งตัว GS Explorer นะครับผมจะเห็นว่าตัวเรือนเนี่ยจะมีขนาดพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าหน้าจอเนี่ยจะมีความเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยจริงๆมันก็สามารถเปลี่ยนได้นะเขาเนี่ยจะออกแบบมาให้ติดกับตัวเรือนไปเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยจะมาพร้อมกับสายที่เป็นยางนะครับแล้วก็สามารถทนน้ำทนฝนได้เนาะส่วนในเรื่องของตัวเรือนเนี่ยทั้งคู่นะครับจะมาพร้อมกับวัสดุเดียวกันเลยก็คือ สามหนึ่งหก แอล Stainless Stainless กับ Stainless เนี่ยจริงๆมันก็คืออันเดียวกันทุกคนจะต่างกันที่เม็ดมะยมนะครับฝั่งตัว GS Pro ทู เนี่ยจะมีเม็ดเดียวนะครับก็คือสามารถกดแล้วก็หมุนได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนโหมดกีฬาต่างๆได้นะครับส่วนฝั่ง GS Explorer นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีตัวเม็ดมะยมที่สามารถหมุนได้นะครับจะมี หนึ่ง ปุ่มเหมือนกันตรงกลางตรงนี้นะครับหมุนนะครับแล้วก็กดได้นะครับเลื่อนได้นะครับผมเลื่อนได้แบบนี้ ส่วนปุ่มด้านข้าง สอง ปุ่มนะครับจะเป็นปุ่มกดเฉยๆนะแต่ไม่สามารถเลื่อนได้ เห็นได้ว่ามีปุ่มกด สาม ปุ่มนะครับแตกต่างกันประมาณนี้ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยผมว่าพอๆกันนะครับโอเคมาต่อที่เรื่องสเปคทุกคนในฝั่งของตัว GS Pro ทู ตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว จอเนี่ยเป็น AMOLED มาพร้อมกับ Stainless Steel รองรับการกันน้ำนะครับผมตัวนี้ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับกันน้ำลึกเนี่ยได้สูงสุด ห้าสิบ เมตรกันเลย ส่วนในฝั่งของตัว GS Explorer นะครับตัวนี้ขนาดหน้าจอจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ หนึ่งจุดสามสอง นิ้วนะครับจอเป็น AMOLED เหมือนกัน รองรับการกันน้ำเนี่ย สิบ เอ ที เอ็ม กันน้ำลึก หนึ่งร้อย เมตร ส่วนเรื่องอื่นนะครับผมก็จะแตกต่างกันที่เรื่องของแสงหน้าจอนะครับเพราะว่าตัว GS Pro ทู ตัวนี้นะครับความสว่างหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nits นะครับผมก็จะสู้แดดบ้านเราได้ประมาณนึงเลยนะครับส่วนตัว GS Explorer เนี่ยจะสว่างกว่า หนึ่งพันห้าร้อย nits กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัว GS Explorer นะครับจะมาพร้อมกับกระจก Gorilla Glass นะครับผมทนรอยขีดข่วนได้ถึง สี่ เท่าด้วยกันนะครับบอกเลยว่าโหดมากๆ โดยทั้งคู่ราคาเท่ากันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับสเปคก็ ประมาณนี้นะ ทั้ง สอง รุ่นนี้จะรองรับ iPhone แล้วก็รองรับทั้งมือถือ Android ทั้งคู่เลยนะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่แบบว่าติดตาม track การเดินก้าวเดินต่างๆของ iOS Health หรือว่า Android Fit ก็สามารถใช้ สอง รุ่นนี้รองรับแล้วก็นับก้าวในแต่ละวันได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะใช้แอปของทาง Mibro เองนะครับเป็นแอปหน้าตาแบบนี้ เขียนว่า Mibro Fit นะครับผมก็จะสามารถบอกสถานะนะครับในแต่ละวันได้ว่า หนึ่ง วันเนี่ยเราเดินไปกี่ก้าวใช้ไปกี่แคลอรี่นะครับอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงนะครับผมหรือว่าวัดการนอนได้นะครับบอกเลยว่าแอปนี้ก็ครบจบเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าถนัดแบบไหนแต่ผมเนี่ยส่วนตัวแนะนำให้ใช้แอป Mibro จะใช้ฟังก์ชันได้มากกว่าแอปอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของทาง Mibro นั่นเอง ต่อกันที่ระบบนำทางนะครับหรือว่า GPS นะผมขอเริ่มจากตัว GS Pro ทู ก่อนนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเพราะว่าเขามี Dual Frequency นะครับผมหรือว่าเป็นตัวระบบนำทาง สอง ตัวเลยนะครับผมก็จะมีตัว GPS นะครับเป็น แอล วัน แล้วก็ แอล ไฟว์ นะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยจะเป็น จี เอ็น เอส เอส นะครับเป็นระบบนำทางที่แม่นยำกว่าปกติ แล้วก็แม่นยำกว่ารุ่นเก่าๆ มากเลยนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับ Dynamic Course Correction ตัวนี้เนี่ยต่อให้เราวิ่งผิดทางนะครับนาฬิกาเนี่ยมันก็จะปรับเส้นทางใหม่ให้เราอัตโนมัติทันทีนะครับตัวนี้ระบบนำทางจะรู้กว่าอัจฉริยะกว่า แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้แม่นยำมากๆนะครับโดยเฉพาะในเมืองนะตัวนี้ถือว่าทำงานได้ดีมากๆ สายวิ่งสายปั่นต่างๆ ชอบเดินทางหลงๆบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะมี GPS นำทางทำให้คุณเนี่ยไม่หลุดจากเส้นทางได้นั่นเองไม่ใช่ว่า Explorer ไม่มี GPS นะตัวนี้ก็มี GPS ที่แม่นยำนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีฟีเจอร์ครบเท่ากับตัว GS Pro ทู แต่ว่าตัวนี้ก็มี GPS นำทางที่ทำให้เราไม่หลงได้เช่นกันนะครับรองรับ ห้า เครือข่ายด้วยกันสามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดีนะครับผมอาจจะไม่ได้ล้ำเท่า GS Pro ทู แต่ก็ถือว่าใช้งานได้จริงและไม่หลงแน่นอนนะครับมาดูในเรื่องของโหมดกีฬากันดีกว่านะครับจริงๆทั้งสองรุ่นนี้ผมดูหน้าตาต่างๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยผมว่าทั้งคู่มีเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมดกีฬาที่มีให้ custom ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเภทกีฬาทุกคนขอเริ่มจาก GS Pro ทู ก่อนนะครับออกกำลังกายมันก็จะมีตั้งแต่ไตรกีฬาทุกคนสามารถรองรับการวิ่งว่ายปั่นได้แบบพร้อมกันเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นการวิ่งกลางแจ้งวิ่งบนลู่นะครับผมหรือว่าจะเป็นว่ายน้ำเออซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถดำน้ำได้ด้วยนะแบบสกูบ้าหรือว่าดำน้ำแบบอื่นๆนะครับผมตรงนี้สามารถทำได้เดินกลางแจ้งเทนนิสปีนเขานะครับวิ่ง trail วิ่งในร่มต่างๆ เยอะมากกระโดดเชือกก็มีทุกคน หรือจะเป็นเครื่องเดินวงรี อันนี้เนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่อยู่คอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์มากๆเพราะว่าพื้นที่น้อยๆนะครับหรือสามารถกำหนดเองได้นะครับว่าเราจะเอากีฬาประเภทไหนเขามีให้เยอะมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าโหมดทุกคนสายฟิตเนสนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบจบนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เป็นตัว โฟร์ พี ดี เอช อาร์ นะครับแล้วก็ตัว เอส พี โอ ทู นะครับความแม่นยำค่อนข้างสูงวัดเซ็นเซอร์วัดค่า heart rate ต่างๆ ผมเอาไปวิ่งมานะทุกคนแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการจับทั้ง GPS นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ heart rate ต่างๆนะผมว่า heart rate ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับบอกโซนการวิ่งนะครับใครที่กำลังวิ่งมาราธอนแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นเทรนวิ่งเนาะสามารถบอกได้ว่าตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่โซนไหนนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับแล้วก็ระยะทางชัด มากๆนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตัว จี เอส Explorer นะครับผมบอกเลยว่าโหมดกีฬาก็มีไม่น้อยหน้ากันนะครับคือมันมีเหมือนกันหมดเลย แต่ตัวนี้นะครับจะมีดำน้ำฟรีมาด้วย เพราะว่าเขาสามารถดำน้ำได้ลึกสูงสุดเนี่ยถึง หนึ่งร้อย เมตรเลย กระโดดเชือกก็มีปีนเขาเดิน trail นะครับต่างๆไตรกีฬาทุกอย่างนะครับผมตัวนี้สามารถ custom ได้ด้วยนะครับหรือว่าเลือกประเภทกีฬาที่เราออกกำลังกายอยู่ด้วย จะมีโหมดกีฬา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าโหมดเลย แล้วก็สามารถวัดค่าพวก วี โอ ทู Max การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ ปริมาณการออกกำลังกายเยอะเกินไปหรือเปล่าเข้มข้นเกินไปหรือเปล่านะครับมีโหมด outdoor เฉพาะด้วยนะครับความกดอากาศหรือว่าพวกปีนเขาเวลาอยู่แบบเขาสูงๆอะไรแบบนี้ หรือถ้าว่ายน้ำนะครับผมใต้น้ำเนี่ยมันจะมีแรงดันน้ำใช่ไหมตัวนี้ก็สามารถทนแรงดันน้ำได้ด้วย และก็เข็มทิศเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำสามารถใช้งานได้ แล้วก็ใครที่เป็นสายว่ายน้ำแบบโปรผมบอกเลยว่าค่อนข้างตอบโจทย์ไม่ต้องไปซื้อให้แพงครับราคาต่ำกว่า สี่พัน ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือผมเอาไปวิ่งมาแต่ว่าผมใส่บริเวณข้างขวาวัด heart rate เนี่ยผมว่าน้องเขาอาจจะมีการวัดเพี้ยนถ้าให้ผมแนะนำนะแนะนำให้ใส่ฝั่งซ้ายมือเพราะว่าชีพจรส่วนใหญ่เขาจะจับฝั่งซ้ายเนาะมันก็จะค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่า ดังนั้นถ้าใครถนัดฝั่งขวานะครับผมแนะนำย้ายไปฝั่งซ้ายจะดีกว่านะครับอาจจะมองไว้เล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของสายลุยมากกว่านะครับเน้นธรรมชาติจริงๆสาย outdoor นะครับปีนเขาสูงๆนะครับผมดำน้ำลึกๆ บอกเลยว่าตัว Explorer เอาอยู่แน่นอนนะครับฟีเจอร์ฟังก์ชัน Bluetooth นะครับสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันอย่างที่บอกไปว่าทั้งคู่ครับสามารถเชื่อมต่อทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้ด้วยนะครับส่วนความพิเศษก็คือตัว GS Pro ทู ตัวนี้นะครับสามารถรับสายได้นะครับเขาเนี่ยมีลำโพงแล้วก็ไมค์ในตัวสามารถพูดผ่าน Smart Watch ตัวนี้ได้เลย แต่น่าเสียดายที่ตัว Explorer ตัวนี้นะครับผมจะไม่มีฟีเจอร์การโทรนะครับแต่ก็มีในเรื่องของฟีเจอร์ เอ็น เอฟ ซี เวลาเราไปจ่ายแบบว่าห้างสรรพสินค้าเนาะเราสามารถแตะจ่ายได้นะครับผูกกับบัตรเครดิต หรือว่าผูกกับ เอ็น เอฟ ซี ของทางสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับผมซึ่งทั้ง สอง รุ่นก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็นการตั้งค่าให้มันแตะผ่านประตูนะครับคอนโดหรือว่าบ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่แค่ตัวนี้นะครับรองรับการรับสายโทรเข้าโทรออกตัวนี้นะครับไม่ได้รองรับการรับสายนั่นเองนะครับมาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างเริ่มจากตัว GS Pro ทู ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่สามารถอยู่ได้ ยี่สิบ วันเลยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งาน GPS ต่อเนื่องมาราธอนแบบเต็ม steam เลยนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง หรือว่าใช้ GPS นำทางต่างๆเนาะส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Basic Mode ดูเวลาอย่างเดียวเนี่ยเขาอยู่ได้นานถึง สี่สิบห้า วันทุกคน หนึ่ง เดือนครึ่งโหดมากนะใช้งานทั่วไปเนี่ยเต็มที่ผมว่าอยู่ได้ประมาณ ห้า วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์นะครับผมก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไปสำหรับตัวผมนะครับผมใช้งานมาประมาณเกือบจะสัปดาห์นะครับไม่ได้ใช้หนักหน่วงขนาดนั้นนะก็วัด GPS ตอนไปวิ่งนะครับผมแล้วก็มีการจับวัด heart rate ตอนออกกำลังกายนะครับว่าดูว่าตัวเองตอนนี้อยู่โซนไหนแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับก็ใช้งานทั่วๆไปรับสายบ้างเออหรือว่าดูการแจ้งเตือนต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้งานหลักๆเนาะส่วนตัว GS Explorer นะครับตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าถ้าเป็น Smart Mode จะอยู่ได้เนี่ยประมาณ สิบ วัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Daily Mode หรือว่าการใช้งานทั่วๆไปอย่างที่ผมกล่าวมาก็คือดูแจ้งเตือนดูเวลานะครับต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ วัน และถ้าเกิดว่าตัว Watch Mode ก็คือดูแค่นาฬิกาอย่างเดียวเนี่ยอยู่ได้สูงสุด หกสิบ วัน สอง เดือนทุกคนก็ถือว่าแบตค่อนข้างที่จะอึดพอกันทั้งคู่เลยนะครับแต่แค่ตัว Explorer เนี่ยจะอึดกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็โหมดนี้นะครับไม่แนะนำไม่ได้จริงๆ ก็คือจะเป็นโหมดแผนการฝึกซ้อม เหมือนมีโค้ชในตัวโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มทุกคน เช่น อยากจะวิ่งให้ได้สัก ห้า กิโลเขาก็จะมีแผนอ่ะสี่สัปดาห์แรกเนี่ยแผนสัก สามสิบห้า นาทีนะครับสัปดาห์หนึ่งสามครั้งอะไรแบบนี้ขยับมาเรื่อยๆนะครับสี่สัปดาห์ถัดมาเขาก็จะขยับเวลามาเป็น สามสิบห้า นาทีอ่ะก็คือลดเวลาลงเรื่อยๆ เป็นโปรแกรมเหมือนกับโค้ชเลยนะหรือถ้าเกิดว่าอยากจะวิ่ง สิบ โลนี่เห็นไหมเขาจะมีโปรแกรมต่างๆ อันนี้คือจะเป็นแอปพลิเคชันของทาง Mibro Fit เลยนะหรือใครตั้งเป้าหมายฮาล์ฟมาราธอนเขาก็จะมีแผนการซ้อมนะครับซึ่งการซ้อมเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ค่อนข้างดีเลย ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อโค้ชหรือว่าจ้างโค้ชเลยนะครับเขามีโค้ชให้ส่วนตัวนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่เน้นออกกำลังกายจริง ๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่จำเป็นจะต้องรับสายผ่านสมาร์ทวอทตัวนี้จะตอบโจทย์สุด แล้วก็ออกกำลังกายในเมืองนะครับเหมาะกับชีวิตคนเมืองมากๆนะครับผม GS Pro ทู ตัวนี้เลยนะครับส่วนตัว GS Explorer นะครับสาย outdoor สายชอบธรรมชาตินะครับผมสายที่ต้องลุยแบบดุดัน ตัวเรือนเนี่ยจะมาพร้อมกับกระจก Gorilla Glass นะครับทนรอยขีดข่วนนะครับเวลาเราไปแบบเดินป่าแล้วมันไปโดนแบบไม้ไผ่ขูดอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นรอยนะครับบอกเลยว่ายังสวยใหม่กริบอยู่ดำน้ำไปดูปะการังลึกๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับการกันน้ำ สิบ เอ ที เอ็ม กันน้ำลึก หนึ่งร้อย เมตร นอกจากนี้ครับเขายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเคลือบสาร ดี แอล ซี ก็คือ Diamond Like Carbon จะเป็นสารที่ทำให้ทนรอยขีดข่วนแล้วก็การกระแทกต่างๆเนี่ยความแข็งแรงระดับเทียบเท่ากับเพชรได้เลย ออกกำลังกายต่างๆ สามารถทำได้เหมือนกับตัว GS Pro ทู เลยแต่อาจจะไม่มีการรับสายแล้วก็ GPS นำทางเทพๆแต่ก็มี GPS เหมาะกับการผจญภัยในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับทั้งคู่ราคาเท่ากันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าตัวไหนเหมาะกับคุณผู้ชมที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับใครที่อยากจะได้นะครับ Mibro ทั้งคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว GS Pro ทู หรือว่า GS Explorer นะครับผมถ้ามีสินค้ายังไงเดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างของคลิปเลยนะครับก่อนจากกันครับอยากจะรบกวนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงครับแอปฟ้าตตอจชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ ZZT เจอพวกเราแน่นอนครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZZT ครับกับ Smart Watch สายลุยสายคุ้มแล้วก็สายสุขภาพนะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย